ขอบคุณคุณ Chutimon Jantaphan นะคะ แล้วก็ขอบคุณนางรำนะคะขอบคุณแก๊งนางฟ้านางรำเข่าขอบนะคะ ขอบคุณที่ท่านมาร่วมมาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวบ้านนาสมัยในวันนี้นะคะขอให้ทุกๆท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะนางรำคะไปรับประทานอาหารกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งกลับนะอาหารเต็มสลานะคะอะไรนี่บ้านนาสมัยด้วยนี่ <laughs> ไปรับประทานอาหารก่อนนะคะอาหารเยอะมากแล้วก็ถ้ายังไงให้พี่น้องเราดูด้วยนะคะให้ท่านเอากลับไปฝากคนที่อยู่ข้างบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณคุณ Chutimon Jantaphan พร้อมเพื่อนๆที่อยู่อเมริกานะคะวันนี้ก็ได้ทำหน้าที่ให้กับท่านแล้วนะคะโดยการแบ่งบุญแผ่บุญนะคะแบ่งบุญในวันนี้ขอให้ทุกๆท่านนะคะขอให้เงินนี้ไปต่อยอด บรรณสมัยอยู่ไหนคะไม่มาใดนะคะบรรณสมัย ที่ศาลาแดงนะคะมามารับลงทานน้ำกัน พอดีท่านบอกว่าถ้าทำอาหารก็คงจะ ไม่พอนะคะคนก็เลยเอาเป็นเงินนะคะ นกคะ ยาย เอาเอาถุงนึงกับไข่ถาดนึงนะ ดวงดวง
คะ
ดวงมาดูให้นก
โอเค